ตอนนี้อยู่กับพร้อมครับ BMW Product Genius จาก Millennium Auto ไฮไลท์แรกของเราคือ BMW ไอ สี่ eDrive สามสิบห้า M Sport เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และคันนี้มากับสีพิเศษชื่อสีว่า M Brooklyn Grey ครับ คันต่อไปจะเป็นอะไรตามผมมาเลยครับ BMW X เจ็ด xDrive สี่สิบ ดี M Sport ซึ่งความพิเศษของคันนี้ครับ คือการรวมเอาความอเนกประสงค์ ความสะดวกสบาย และสมรรถนะเข้าด้วยกัน จึงได้สมญานามว่า The President นั่นเอง BMW เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ เป็นรถสปอร์ตทรงคูเป้ที่มีรูปทรงที่สวยงาม และมีสมรรถนะที่ดีเยี่ยม และให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ กับการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อตลอดเวลา แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ไฮไลท์จริงๆนะครับของบูธ BMW อยู่ที่ตรงนี้ครับ รถ High Performance จาก BMW M Power คือไฮไลท์สำคัญสำหรับบูธงานนี้ครับ คันนี้คือ BMW เอ็ม สอง ตกแต่งด้วยสติกเกอร์แบบ Safety Car ที่ใช้ในสนามแข่งครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หก สูบที่ให้แรงม้าสูงสุด สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า คุณสามารถมั่นใจได้เพราะคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่าง Adaptive M Suspension มากไปกว่านั้น คันนี้ยังได้ปุ่ม M Button ที่คุณสามารถ setting การขับขี่ในแบบสไตล์ของคุณ และทำให้คุณมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ต่อไปจะมีอะไรบ้างเชิญพบกับน้องก้าวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เก้า BMW Genius ค่ะ และคันนี้นะคะ สองสองศูนย์ ไอ Grand Coupe M Sport มีที่นี่คันเดียวเท่านั้น คันนี้ได้ชุดแต่ง M Performance มูลค่ามากกว่า สี่แสน บาท รับไปเลยพร้อมกับรถ ชุดแต่งคันนี้ให้ในเรื่องความเท่ สปอร์ต ดุดัน จานเบรกแล้วก็ชุดเบรก M Performance มีฟังก์ชันช่วยระบายความร้อน ขับมั่นใจ สนุก แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ และนี่ ห้าสามศูนย์ อี M Sport เป็นรถที่เร็ว แรง ประหยัดน้ำมัน และรักโลกอีกด้วยค่ะ เพราะคันนี้ได้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีก และเพิ่มความ luxury ความนั่งสบายไปอีกระดับ ด้วยช่วงล่างแบบ Adaptive และประตูแบบ Soft Close ค่ะ และคันนี้ The All New BMW X วัน S Drive ยี่สิบ ไอ X Line เป็นครั้งแรกเลยที่ BMW X วัน ให้กล้องรอบคันมาด้วย พร้อมระบบ เอ อาร์ หรือว่า Augmented Reality ที่นำภาพจริงมาแสดงบน Navigation ที่ตัวรถ พร้อมมีลูกศรแสดงทิศทางในการเลี้ยวอย่างชัดเจน
และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้เท่านั้นครับ X หนึ่ง ยู สิบเอ็ด ถ้าจองรถรุ่นนี้รับไปเลยครับ กล้อง GoPro สิบ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ไม่ว่าในงานนี้ครับ จองรถรุ่นไหนก็ได้ สามารถมีสิทธิ์รับบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ที่จริงแล้ว BMW ครับ ไม่ได้มีรถมาโชว์เพียงเท่านี้ แต่ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวสามารถเจอกันได้ที่ในงานครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูรถ mini กันบ้างครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมช้าง Mini Genius จาก Millennium Auto
ค่ะแก้มนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศภายในงาน
ครับเรามาเริ่มที่คันแรกนะครับ คันนี้คือ Mini John Cooper Works แบบคลาสสิกนะครับผม คันนี้จะมาพร้อมกับสีที่เป็นสี Sassy Yellow พร้อมกับโลโก้ John Cooper Works รอบคัน เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตัน เทียบกับน้ำหนักตัวตัน สองร้อย เศษๆแล้วต้องบอกว่าเล็กพริกขี้หนูมากนะครับ ชุดแต่งพิเศษเฉพาะของ John Cooper Works เท่านั้น
สวยมาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ นอกจากนี้นะคะ แคมเปญสำหรับคันนี้จะได้ประกันภัยชั้น หนึ่ง สูงสุดถึง สอง ปีค่ะ และข้อนี้ Exclusive มาก ๆ เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จองและก็ส่งมอบรถภายในเดือนสิงหาคม จะได้แพ็กเกจไป Drive Experience ที่ BMW Driving Center ที่ประเทศเกาหลีใต้อย่างฟรี ๆ อีกด้วยค่ะ โอกาสแบบนี้หายากมาก ๆ ค่ะ
เอาเราแก้ไปดูอีกคันหนึ่งกว่าว่า Product Highlight เราคันเป็นอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
คันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเมืองผู้ดีจากเกาะอังกฤษนะครับ การตกแต่งนั้นต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์มีความ unique เป็นอย่างมาก โดดเด่นในเรื่องของ trim รอบคันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความดุดันเป็นอย่างมาก ล้อจะเป็นรูปปลั๊กจากเกาะอังกฤษนะครับ unique ชัดเจนมากๆ ด้านหลังจะเป็นในเรื่องของไฟท้ายแบบ Union Jack ที่เป็นรูปธงอังกฤษ
ด้านในค่ะจะมีจอ Central Display สามารถ touch screen ได้สวยงามมากๆพิเศษคูณ
แคมเปญเป็นอย่างไรบ้างครับ
สี่ ไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส ไอ นาน สี่ ปี warranty นาน สี่ ปี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี แล้วก็ประกันภัยชั้น หนึ่ง สูงสุดถึง สี่ ปีอีกด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าแคมเปญดีๆอย่างนี้มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ คุ้มค่ามาก ๆ ค่ะ
ไฮไลท์อีกคันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ คือมินิรุ่น
ค่ะ
Clubman ความพิเศษของเขานั้นอยู่ทางด้านท้ายนะเปิดประตูแบบตู้กับข้าว สร้างความ unique สร้างความโดดเด่นมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากและที่สำคัญคันนี้นั้นจะไม่มีแล้วจะเลิกผลิตแล้วใครที่เป็นนักสะสมรุ่นมินิ
เหมาะมาก ๆค่ะ
คันนี้ต้องเหมาะมากๆถูกต้องกับน้องแก้ม
ขอเริ่มกันที่สีค่ะ ชื่อสีว่า Enigmatic Black ค่ะ ถ้าโดนแสงก็จะมีประกายความเป็นเมทัลลิกเกิดขึ้นด้วย ภายในสะดวกสบาย กว้างขวางนั่งสบาย และที่สำคัญค่ะ เบาะปรับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ นอกจากนั้นค่ะ Toggle Switch Design Inspiration มาจากเครื่องบินด้วย
แต่ต้องบอกว่ายังมี Product Highlight อีกเพียบมาพร้อมกับสีสันมากมายให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะครับ
สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ เพราะทาง Millennium Auto ของเรายังมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจได้ก็คือ บี เอ็ม Motorrad ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมปอยนะครับ จาก BMW Motorrad Millennium Auto ลาดพร้าวนะครับ วันนี้เรามาเจอกับ BMW C สี่ร้อย จี ที นะครับ Big Scooter รุ่นใหม่ล่าสุด character ที่แตกต่างจากรถอื่นโดยชัดเจน ไฟหน้าที่คล้ายๆของซีรีส์สามรถยนต์เรา รวมถึงมีไฟหน้าออโต้ built-in มาให้ด้วยคอนโซลด้านหลังนะครับ เราจะเห็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ที่นั่งขนาดใหญ่สำคัญเลยคือเรื่องระบบ Safety ดิสเบรกคู่ ดิสเบรกด้านหลังขนาดใหญ่ พร้อม Traction Control และ เอ บี เอส ร้อนแรงมากสำหรับงาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานี้นะครับ แถมฟรีเลยครับ ประกันภัยชั้น หนึ่ง และอื่นๆ อีกมากมายสามารถเข้ามาคุยได้ที่บูธของเรานะครับ BMW Motorrad Millennium Auto เดี๋ยวเราไปต่อกันกับตัวไฮไลท์สำคัญของ BMW Motorrad นะครับ นั่นคือ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันยี่สิบสาม จุดเด่นมีหลักๆ อยู่ที่แรงม้าที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักที่เบาลง และ winglet ที่มีมาให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ เราเข้ามาเรื่องที่แคมเปญดีกว่า S พัน ดับเบิล อาร์ สองพันยี่สิบสาม สามารถดาวน์ได้ต่ำสุดเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ หกสิบ งวด และแคมเปญอื่นสามารถมาคุยได้ที่งาน Big Motor Sale ไบเทค บางนา หรือติดต่อที่เบอร์ หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto นี่คือ S พัน ดับเบิล อาร์ สองพันยี่สิบสาม